สวัสดีค่ะ เราโดนท้ามาให้อ่านชื่อนักบอลคุณผู้ชม ซึ่งเป็นเกมที่แฟนเราเล่นนะ นางบอกว่านางเล่น career mode something อะไรนี่แหละ ให้กดไปที่ career น่าจะอันนี้ป่ะ <laughs> หลังจากนั้นนางบอกว่าให้มากดที่ squad นะ คือนางเล้าหรือมากอะอยากให้อ่านมากไม่เข้าใจ นี่ไง squad อยู่นี่ แล้วก็ไปที่ squad hub นี่ นางถึงก็บอกมาว่ากดอะไรบ้าง อยากให้อ่านให้ฟังมากเลยใช่ป้า baby baby มาดูเอาในช่องเขานะ <laughs> คนแรกเหรอ ชื่อคุณไมค์ไม่งัน ไม่ใช่ดิ คุณผู้ชม เป็นคนฝรั่งเศส ไมค์เมยอง คนต่อไปชื่อเอรอนแรมสเดล คนต่อไปชื่อธีโอเฮอร์นันเดส คนต่อไปอัลฟอนโซ ดาวิส คนต่อไปดายอตอูปาเมคาโน โอ้โห อ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรอะแมทไซเดลิกเหรอแมทไซเดลิกใช่ปะต่อไปรูเบนไดอาสแล้วก็อะไรเนี่ย มิลานโอ้โหใครจะไปอ่านออกวะ มิลานสกริเนีย อาชาฟ ฮาคิมิ โจชัว คิมิก เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ต้องอ่านยังไงวะเฟรงกี้ เดยอง ใช่ปะไม่รู้เลยอะเปดรี คนนี้เปดรี ไม่มีชื่ออื่นให้อ่านเลย คนนี้นะคะ โอเคเลียนโจอูเมนีโอเคเลียนโชอาเมนีอุ้ยอ่านยากมากแม่ จูดเบลลิงแฮม เซอร์เจเมลินโควิกซาวิเฟเดริโอ วาลเวร์เด อุ้ยโอ้โห ชื่อธงประเทศไม่ช่วยอะไรเลยไรอัน กราเวนเบิร์ช เอดูอาโด คามาวินกา ธนวัฒน์ <laughs> คนไทย เขาเป็นคนไทย ไม่มี ธนวัฒน์ซึ่งจิตทวร ซึ่งจิตทวร ขออภัยนะคะ คนไทยขออภัยนะคะ ฮันนิบาล เบบรี เราไม่เคยดูบอลเลย ควิกชา ควาราสเกฮาเลีย ฟิลวอร์เดน อดัมโทมัส อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะยอเหรอเจ้าเหรอเฮาเชาเหรอชาวเฟลิกซ์เหรอ ไม่รู้ว่านิโคโล ซานิโอโล ไคเลียน เอ็มพาเบโอ้โห ได้ยินทุกวันคุณผู้ชมได้ยินในจอเนี่ยแหละ เออร์ลิง ฮาลัน ดูซัน วลาโฮวิก คาริม อาเดเยมี หมดแล้วปะโอ้ยหมดแล้ว อ่านให้เรานะ มาดูในช่องเองนะ <laughs> ยากจริง ยากจริง แล้วคนไม่เคยดูบอลใครจะไปอ่านออกคะ